ปรากฏการณ์เรือลอยได้กลางทะเล เรือสำราญขนาดใหญ่เหมือนลอยได้อยู่กลางอากาศ ปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากเป็นภาพหลอกตาหรือ optical illusion ในภาพบนเป็นภาพเรือสำราญขนาดใหญ่ลำหนึ่งกำลังลอยอยู่กลางอากาศ ซึ่งชัดเจนว่ามันมีต้นตอจากภาพหลอกตา แม้ดูเหมือนเรือกำลังลอยอยู่กลางอากาศ แต่ความจริงแล้วมันยังคงอยู่ในน้ำ โดยที่เห็นว่ามันลอยค้างอยู่นั่น สืบเนื่องมาจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Superior Mirage หรือภาพลวงตาที่เกิดขึ้นเหนือวัตถุจริง Mirage เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการหักเหของแสงในชั้นบรรยากาศต่างๆ เนื่องจากความหนาแน่นของชั้นอากาศต่างๆไม่เท่ากัน ทำให้ภาพที่ปรากฏออกมาอยู่เหนือกว่าตำแหน่งที่แท้จริง ซึ่งในกรณีนี้ทำให้เรือสำราญดูเหมือนกำลังลอยอยู่ แม้ปรากฏการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้บนบก แต่ส่วนใหญ่มักพบในทะเลมากกว่า เนื่องจากน้ำทะเลช่วยให้เกิดการก่อตัวของชั้นอากาศเย็น